ขันติสันติประชาธิปไตย น่าเสียใจที่เกิดการปะทะกันระหว่างกลุ่มการเมืองที่มีความเห็นต่างกลุ่มแนวร่วมศูนย์ประชาชนปกป้องสถาบัน สปปส กับกลุ่มทะลุวังที่บริเวณทางเชื่อมสถานีรถไฟฟ้าสยามในกรุงเทพมหานครแม้จะไม่ถึงกับร้ายแรงแต่สะท้อนว่ากลุ่มผู้เห็นต่างทางการเมืองพร้อมที่จะใช้กำลังและอาจนำไปสู่ความขัดแย้งร้ายแรงเหมือนในอดีต มีเสียงเรียกร้องจากนายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกล และผู้นำฝ่ายค้านในสภาขอให้กลับมาทบทวนบทบาทสำคัญของสังคมประชาธิปไตยทุกสังคมมีความเห็นต่างเป็นธรรมดาแต่ต้องไม่ถูกจัดการด้วยการใช้กำลังหรือการผลักไสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งออกไปจะยิ่งเพิ่มช่องว่างเห็นต่างต้องแก้ด้วยประชาธิปไตย นายธนกรวังบุญคงชนะ รองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติกล่าวว่าเข้าใจความรู้สึกของกลุ่มสปปสกรณีที่กลุ่มทะลุวังบีบแตรรบกวนขบวนเสด็จเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศก็ไม่เห็นด้วยแต่การใช้ความรุนแรงทำร้ายร่างกายเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายขอให้ทุกฝ่ายหยุดสร้างความขัดแย้งกลุ่มทะลุวังต้องรับผิดชอบสิ่งที่ทำความคิดเห็นที่ต่างกันในทางการเมืองเป็นเรื่องปกติในสังคมประชาธิปไตยแต่นักประชาธิปไตยจะต้องใช้ขันติ คือความอดทนในการรับฟังความเห็นต่างและยึดมั่นในสันติวิธีนักปราชญ์ชาวฝรั่งเศสท่านหนึ่งชื่อวอลแตร์กล่าวว่าข้าพเจ้าอาจไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ท่านพูดแต่พร้อมที่จะปกป้องเสรีภาพในการพูดของท่าน สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือมีการแถลงการตอบโต้ของกลุ่มที่เห็นต่างกลุ่มสปปสประณามการชุมนุมของกลุ่มทะลุวังที่กระทบต่อสถาบันไม่เป็นไปตามกฎหมายไม่ใช่การชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธพร้อมทั้งขู่ว่ารอบหน้าไม่มีคำว่าปราณีชุดใหญ่ลงแน่นอนและมีแถลงการจากสมาคมกฎหมายเพื่อสิทธิมนุษยชนซึ่งเป็นตัวแทนของกลุ่มทะลุวังเป็นการตอบโต้ แถลงการของสมาคมกฎหมายเพื่อสิทธิมนุษยชนระบุว่าการที่กลุ่มสปปสใช้กำลังทำร้ายกลุ่มผู้ที่เห็นต่างไม่อาจยอมรับ ให้เป็นวิธีการที่ชอบธรรมในการปกป้องสถาบันทำให้สังคมตกอยู่ในความหวาดกลัวว่า อาจเกิดเหตุร้ายต่อผู้เห็นต่าง น่าแปลกใจที่รัฐบาลหรือนายกรัฐมนตรีไม่ได้สนใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจเชื่อว่าไม่เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยหรือรัฐบาลอาจไม่มีเวลาพอเพราะมัวยุ่งอยู่กับการแจกเงินหมื่นรัฐบาลน่าจะมองให้องค์กรที่เป็นกลางทางการเมืองเช่นสถาบันพระปกเกล้าจัดการเสวนาระหว่างกลุ่มเห็นต่างโดยยึดหลักขันติสันติและประชาธิปไตย